สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MP Variety Channel คลิปนี้จะเป็นการสปอยเนื้อเรื่องใน อี พี ที่ สามสิบแปด และ สามสิบเก้า คลิปที่แล้วหยุนซีต้องเสียพ่อจากการคลั่งรักของหมิงเซียง และที่ชายแดนใต้ก็เกิดโรคระบาด ซึ่งยังไม่รู้ว่าเป็นฝีมือของใคร หยุนซีผู้ขึ้นชื่อว่าเป็นหมอพิษหญิงยอดอัจฉริยะจะเอาอยู่หรือเปล่า ไปช่วยให้กำลังใจนางกันต่อเลยค่ะ หมอกู่ไปหาหลักฐานในหมู่บ้านแรกที่เกิดโรคระบาด ก็พอดีกับกู้ชีเซ้ามาที่นั่นเหมือนกัน ทั้งคู่เจอบ่อน้ำน่าสงสัย พอใช้ผงยาตรวจสอบก็พบว่าในน้ำมีพิษ ระหว่างนั้นมีชายลึกลับโผล่เข้ามาจะทำร้าย เพราะคิดว่าพวกเขาคือชายชุดดำที่เคยเจอ ในตอนนั้นเขาออกไปล่าสัตว์แล้วกลับมาตอนกลางคืน เจอชายชุดดำทำลับๆล่อๆ และแอบเทบางอย่างลงในบ่อน้ำ จึงสะกดรอยตามไป แต่ชายคนนั้นรู้ตัวจึงจับเขาโยนลงเขาจนได้รับบาดเจ็บสาหัส กว่าจะฟื้นตัวปีนขึ้นมาได้ก็เป็นเวลาเกือบเดือน มาถึงก็เจอคนในหมู่บ้านติดโรคกันเกือบหมด แต่ก่อนจะตกลงไปเขาได้กระชากแขนเสื้อของคนร้าย หลุดติดมือมาด้วย ทั้งคู่เลยพาชายคนนี้กลับไปแดนใต้เพื่อให้เฟยเย่สอบสวนต่อ หลังมาถึงกู้ชีเซ้ารีบไปหาหยุนซีที่นอนป่วยด้วยความเป็นห่วง ก็พอดีกับหยุนซีรู้สึกตัวนอนซบอกสามีอยู่ เฟยเย่ถามเหวี่ยงใครปล่อยให้สายลับเข้ามา กู้ชีเซ้าอธิบายที่ทำลงไปเพราะความจำเป็น แต่ถ้าเขาคิดจะหักหลังคงบอกเรื่องเฟยเย่ติดพิษกู่กับเป๋ยหลี่ไปแล้ว เฟยเย่ซะอีกที่น่าโกรธกว่าเพราะฆ่าเจ้าแห่งพิษตายกับมือ พูดมาถึงตอนนี้เฟยเย่ของขึ้นจนเกือบได้แลกหมัดกัน หยุนซียังไม่หายโกรธจึงต่อว่ากู้ชีเซ้าให้ที่พักพิงนางกับพ่อเพราะมีผลประโยชน์แอบแฝง แล้วประกาศตัดขาดไม่ขอพบหน้าเขาอีกต่อไป กู้ชีเซ้าถึงกับน้ำตาไหลแล้วขอโอกาสอธิบายต่อ แต่หมอกู่บอกออกไปก่อนเหอะ พูดอะไรไปก็คงไม่มีประโยชน์ เพราะบรรยากาศตอนนี้กำลังมาคุ หมอกู่บอกเฟยเย่ให้ลืมความโกรธไปก่อน เพราะตอนนี้หยุนซีกำลังป่วยหนัก คนที่รู้เรื่องพิษดีที่สุดเลยเหลือแค่กู้ชีเซ้าคนเดียวที่เป็นความหวังของหมู่บ้าน อีกอย่างคนที่เป๋ยหลี่ก็ติดโรคระบาดนี้เหมือนกัน ถึงไม่ทำเพื่อเทียนหนิงเขาก็ต้องทำเพื่อคนที่นั่น เฟยเย่เข้าใจเลยบอกว่ายังไงก็จับตาดูเขาไว้ให้ดีๆ จากนั้นหมอกู่เอาหลักฐานเศษผ้าของคนร้ายที่ใส่ยาพิษลงในบ่อน้ำให้เฟยเย่ไป กู้ชีเซ้าแอบมาดูหยุนซีอยู่ห่างๆ แล้วลบข้อสัญญาไปอีกหนึ่งเหลือแค่สี่ เพราะสงสารที่นางไม่สบาย พร้อมกล่าวขอบคุณที่นางช่วยเตือนสติ เอาเถ้ากระดูกของแม่มาปลดปล่อยให้เป็นอิสระ แต่หยุนซีไม่ได้หลับจึงได้ยินสิ่งที่กู้ชีเซ้าพูดทุกอย่าง หมอกู่กับกู้ชีเซ้าพยายามหาสูตรยาแต่ขาดสมุนไพรสำคัญคือต้นเศษ เดิมทีสมุนไพรที่ว่ามีมากมายที่หุบเขาหมื่นพิษ แต่ที่นั่นถูกไฟไหม้ไปจนหมดแต่มีอีกคนที่รู้ว่าสมุนไพรนี้อยู่ที่ไหน คือหมอหานพ่อของหยุนซีที่กลับบ้านนอกไปแล้ว กู้ชีเซ้าบอกให้หมอกู่อยู่ดูแลคนป่วยที่นี่ ส่วนเขาจะเป็นคนไปหาหมอหานเพื่อเอาสมุนไพรกลับมาเอง กู้ชีเซาไปถึงด้วยอาการที่เหนื่อยหอบแล้วบอกกับหมอหานว่าเป็นเพื่อนกับหยุนซี ที่มานี่ก็เพราะอยากให้พาไปหาสมุนไพรเพื่อเอาไปรักษาโรคระบาด หมอหานแนะนำอย่าไปเสี่ยงเลย เพราะสมุนไพรที่ว่ามันอยู่ในเขตที่มีม่านพิษ จะเอาชีวิตไปทิ้งซะเปล่าๆ กู้ชีเซาเลยบอกว่าตอนนี้หยุนซีเองก็ติดพิษป่วยหนักอยู่ พอรู้ว่าลูกติดโรคหมอหานเลยบอกงั้นเขาจะพาไปเอง พร้อมสั่งลูกๆให้เตรียมยาแก้พิษไว้ติดตัว หยุนยี่ขอตามไปด้วย หมอหานไม่อยากให้ลูกไปเสี่ยง แต่สองเมียขอร้องให้พาไปจะได้มีคนช่วยดูแล เพราะเขาก็อายุมากแล้ว ลั่วซีเองก็บอกไม่ต้องห่วงทางนี้ นางจะดูแลบ้านกับบรรดาแม่ๆเอง สามคนออกเดินทาง หมอหานอายุเยอะเลยมีอาการหอบ แต่ด้วยความรักลูกจึงสวมหัวใจสิงเดินต่อ ไปถึงก็เจอม่านพิษหนาปกคลุมทั่วต้นเสก กู้ชีเศร้าเสี่ยงตายไปเด็ดจนถูกธรณีสูบ หมอหานออกแรงสุดฤทธิ์ดึงเขาขึ้นมาได้ จากนั้นก็ช่วยรักษาหายาให้เขากิน พร้อมกล่าวขอบคุณที่เขาสู้อุตส่าห์ยอมเสี่ยงตายเพื่อชาวบ้าน กู้ชีเศร้าสารภาพว่าที่ทำทั้งหมดนี่ไม่ได้ทำเพื่อชาวบ้านหรอก แต่ทำเพราะหลงรักหยุนซี พร้อมเอ่ยปากฝากตัว ถ้าหยุนซีเลิกกับเฟยเย่เมื่อไหร่ ช่วยรับเขาเป็นลูกเขยได้ไหม หมอหานบอกหยุนซีกับเฟยเย่รักกันเหนียวแน่น ไปแยกทั้งคู่ออกจากกันไม่ได้หรอก ถ้ายังไงสนใจลูกสาวคนรองเขาไหมล่ะ นางยังว่างอยู่ หยุนยี่รีบสนับสนุนดีเลย จะได้มาเป็นพี่เขยเล็กของเขา เอ็นดูคุณพ่อกับน้องชายขายเก่ง ด้านเฟยเย่ก็ใช้กำลังภายในรักษาเมีย แม้หมอกู่จะบอกว่าทำแบบนี้เสี่ยงต่อร่างกาย เพราะพิษกู่อาจจะกำเริบ แต่เฟยเย่ไม่สนเพื่อเมียเขาทำได้ทุกอย่าง กู้ชีเศร้ากลับมาถึงก็รีบเอาสมุนไพรให้หมอกู่ทำยาแก้พิษ ท่าทางสรรพคุณจะดีจัด เอามาดอกเดียวรักษาได้ทั้งหมู่บ้าน ในที่สุดก็หยุดอาการของโรคระบาดได้ หยุนซีนึกเสียใจที่ต่อว่ากู้ชีเศร้าและมองเขาแค่เปลือกนอก ส่วนเฟยเย่พอเมียอาการเริ่มดีขึ้นก็ไม่กล้าอยู่สู้หน้า ได้แต่บอกให้นางพักผ่อนส่วนเขาจะไปดูชาวบ้าน หยุนซีน้อยใจเลยนอนร้องไห้น้ำตานอง หมอกู่กับกู้ชีเศร้าปรึกษากันจะเอายังไงต่อ เพราะโรคระบาดยังไม่หายถาวร แค่ยับยั้งอาการของโรคได้หนึ่งปี ต้องใช้สมุนไพรอีกตัวที่สามารถกำจัดโรคนี้ได้เด็ดขาด กู้ชีเศร้าเลยรับอาสาเป็นคนไปหาเอง กู้ชีเศร้าไปเจอซูยูกับฉีเฟิงกลางทาง เลยแซวนางว่ามีแฟนตั้งแต่เมื่อไหร่ ซูยูบอกแฟนเฟิร์นอะไรกัน นางยังอยากจะอยู่รับใช้เขาต่อ ฉีเฟิงยืนฟังกระหยิ่มยิ้มย่อง คราวนี้จะได้เมียกับเขาบ้างละ กู้ชีเศร้าบอกให้ซูยูไปอยู่กับคนที่รักเถอะ ไม่ต้องมาตามรับใช้เขาแล้ว พร้อมฝากฝังให้ฉีเฟิงดูแลนาง เลยได้สมหวังกันไปอีกคู่ สรุปเหลือแต่หมอกู่ที่ว่างว่าสั้น กู้ชีเส้านัดเฟยเย่ออกมาพบแล้วบอกความลับว่าการรักษาพิษกู่ต้องหาร่างพิเศษจะฟื้นตัวจากพิษได้ พูดเสร็จก็ขอแลกความลับกับตัวหยุนซีแบบนี้ก็ได้เหรอ เลยโดนเฟยเย่ค้อนควักเข้าให้ กู้ชีเส้าพูดต่อว่าตอนนี้รัชทายาทเป๋ยหลี่ก็ติดโรคเหมือนกัน แต่เฟยเย่ไม่สนบอกนั่นมันเรื่องของพวกเจ้า จากนั้นฉีเฟิงมารายงานว่าฮ่องเต้ของเป๋ยหลี่ตายไปแล้ว อู่ซือก็ทิ้งเป๋ยหลี่ไปอยู่กับกู้ชีเส้า เฟยเย่คิดแผนบางอย่างให้ฉีเฟิงพาซูยูมาที่เทียนหนิง แล้วให้นางเขียนแผนที่หุบเขาหมื่นพิษให้ละเอียด ขุนนางท้องถิ่นบอกกู้ชีเส้าไม่ค่อยน่าไว้ใจ เฟยเย่บอกเรื่องนั้นเอาไว้ทีหลังก่อน จากนั้นก็ส่งผ้าของคนร้ายที่ใส่ยาพิษลงในบ่อน้ำให้เขาไป ปรากฏว่าผ้านี้ไม่ใช่ของที่มีทั่วไปตามท้องตลาด แต่เป็นของบรรณาการที่พบได้ในวังหลวงเท่านั้น เฟยเย่เริ่มเก็ตว่าโรคระบาดครั้งนี้เป็นฝีมือฮ่องเต้แน่นอนละ เลยสร้างเรื่องให้ขุนนางแต่งจำนวนตัวเลขทหารที่ติดเชื้อไปส่งให้มู่ชิงอู่ แล้วส่งหมอไปรักษารัชทายาทเป๋ยหลี่ให้หายก่อน โดยไม่สนใจว่าถ้าตานี่หายเมื่อไหร่คงไม่สำนึกบุญคุณอะไรหรอก ส่วนหยุนซีที่หายสนิทดันไปเจอหนังสือหย่า ก็พอดีกับเฟยเย่เดินเข้ามา นางเลยฝืนเล่าเรื่องโจรป่าที่เผลอไปดมยาพิษจนติดโรค บรรยากาศก็แสนจะอึมครึมไม่พูดไม่ถามกันตรงๆ จากนั้นหยุนซีบอกนี่จะเป็นครั้งสุดท้ายของนางกับเขา ต่อไปพวกเราอย่าได้เจอกันอีก เฟยเย่กลับมาถึงเทียนหนิงก็เจอแฟนคลับรอต้อนรับอย่างคับคั่ง ฮ่องเต้เจ็บใจสุดขีดเพราะตัวเองเป็นคนสั่งวางยาพิษ กะให้เฟยเย่รับเคราะห์ถูกชาวบ้านรุมประณามเพราะควบคุมโรคไม่ได้ หรือไม่ก็ติดโรคซะเองยิ่งดี ที่ไหนได้เฟยเย่สามารถควบคุมโรคจนได้ใจชาวประชาทั่วแดนใต้ ระหว่างนั้นมู่ชิงอู่มารายงานว่าสถานการณ์ที่แดนใต้คลี่คลายได้เพราะเฟยเย่ ขุนนางท้องถิ่นส่วนใหญ่มีแต่พวกขี้ขลาด ต่อหน้าฮ่องเต้ทำพูดสดิบดี เอาเข้าจริงหายหัวกันหมด ส่วนทหารก็ติดเชื้อกันไปเกินครึ่ง แต่เฟยเย่ให้การช่วยเหลืออย่างเท่าเทียมกัน โดยเห็นแก่คนที่อาการวิกฤตก่อนเป็นอันดับแรก ฮ่องเต้ยิ่งแค้นใจดั่งไฟสุมทรวง เลยไปสุมหัวกับแม่คิดแผนร้ายจัดการเฟยเย่ต่อ เฟยเย่เองก็โกรธสุดๆที่ฮ่องเต้เอาชีวิตของชาวบ้านมาสังเวยเพื่อกำจัดเขา เลยวางแผนโต้กลับ แต่ก่อนจะลงมือเขาส่งฉีเฟิงไปพบหมอกู่ ให้พาหยุนซีออกจากเมืองหลวงไปอยู่ที่ที่เตรียมไว้ให้ หมอกู่รู้ทันทีว่าเฟยเย่จะตอบโต้ฮ่องเต้บ้างแล้ว หยุนซีสงสัยถ้าไปแบบนี้แล้วอาชีพหมอในวังหลวงของหมอกู่ล่ะจะทำยังไง หมอกู่เลยบอกว่าจุดประสงค์ของเขาแค่มาตามหาเจ้าแห่งพิษกับคุณหนูเท่านั้น หยุนซีขอให้เขาเลิกเรียกนางว่าคุณหนูสักที ให้เรียกแค่หยุนซีส่วนนางจะเรียกเขาว่าพี่ใหญ่ กว่าหมอกู่จะเรียกได้ก็กระอักกระอ่วนอยู่พักใหญ่ ด้วยเกรงใจเพราะนางเป็นลูกของอาจารย์ เฟยเย่ไปหาแม่ที่วัดขอให้แม่ไปพักผ่อนที่เมืองเหมยไห่ จะได้ไปสูดอากาศบริสุทธิ์ อี้ไทเฟยรู้ทันทีว่าเฟยเย่จะรุกครั้งสุดท้าย เลยเปิดอกพูดกับเขาตรงๆ รู้มานานแล้วว่าเขาไม่ใช่ลูก และยิ่งกระจ่างชัดตอนที่เขาไปไหว้พ่อแม่ที่แท้จริง แต่ไม่ว่ายังไงก็รักเขาเหมือนลูกแท้ๆ ไม่ว่าเขาจะเป็นใครนางไม่สน นางรู้ดีว่านี่เป็นชะตากรรมของเทียนหนิงที่ไปยึดอำนาจมาจากฉินซี อีกทั้งฮ่องเต้ทรราชอย่างเทียนหุยก็สมควรถูกล้มล้าง ถ้าเทียนหนิงอยู่ในมือของเฟยเย่จะต้องดีกว่านี้อย่างแน่นอน นางจะไม่ขัดขวางแต่ก็ไม่อาจช่วยอะไรได้ ถ้าเฟยเย่แพ้นางยินดีจะรับผลที่ตามมาพร้อมกับเขา ถ้าชนะนางจะอยู่ที่วัดเพื่อสวดอวยพรและล้างบาปในฐานะที่เป็นคนของเทียนหนิง เฟยเย่ทั้งดีใจและเสียใจเพราะเขาก็รักนางเหมือนแม่บังเกิดเกล้า จึงสั่งให้ลูกน้องอยู่คุ้มครองนางที่วัด แต่ก็ยังถูกทหารลับของฮ่องเต้จับไปเป็นตัวประกันจนได้ ในขณะที่หมอกู่กำลังพาหยุนซีออกนอกเมือง ได้เดินผ่านวัดที่อี้ไท่เฟยไปปฏิบัติธรรม เลยคิดจะไปเยี่ยมแม่สามีซะหน่อย แต่เจอแม่นมกุ้ยวิ่งมาขอความช่วยเหลือ บอกอี้ไท่เฟยถูกลักพาตัว ดูแล้วน่าจะเป็นคนของวังหลวงเพราะดูจากป้ายห้อย หยุนซีเลยขอให้หมอกู่พานางเข้าวังเพื่อช่วยแม่สามีทันที ด้านเฟยเย่ก็เตรียมเผด็จศึก รวมกองพลระดมเข้าเมือง วางแผนล่อรัชทายาท โดยส่งขุนนางในราชสำนักแซงเข้าไปสวามิภักดิ์กับรัชทายาท ทำให้รัชทายาทคิดว่าตัวเองมีกองกำลังหนุนหลังมากมาย ส่วนรัชทายาทก็เริ่มไม่ไว้ใจพ่อตัวเอง ขนาดเขาติดพิษจะเป็นจะตาย ยังเอาชีวิตเขาไว้ต่อรองกับเฟยเย่ แถมหลงสนมฉีหัวปักหัวปั๊ม ที่สำคัญยังแข็งแรงฟิตเปรี๊ยะยังกับติดเทอร์โบ คงไม่สละบัลลังก์ง่ายๆ รัชทายาทเริ่มสะสมอาวุธและดินปืนในตลาดมืด เตรียมพร้อมทำรัฐประหารทุกเวลา แต่โดนเฟยเย่แอบเผาโกดังเก็บดินปืน ฮ่องเต้รีบส่งคนไปตรวจสอบ รัชทายาทรู้ดี ถ้าครั้งนี้โดนจับได้มีแต่ตายกับตาย เลยระดมพลพร้อมบุกวังหลวง เตรียมก่อกบฏยึดบัลลังก์จากพ่อ ฮ่องเต้พอรู้ว่าถูกลูกหักหลังเลยทั้งโกรธและผิดหวัง ลูกอะไรกันทำกับพ่อแบบนี้ จากนั้นก็สั่งให้ทหารไปจับกุมรัชทายาททันที อี้ไทเฟยรู้สึกตัวเจอไทเฮานั่งเฝ้า แล้วถากถางว่ายังกล้าไร้มารยาทอยู่อีกไหม อี้ไทเฟยไม่กลัวเลยใช้วาจาเชื่อเฉือนกลับ เพราะรู้ว่าไทเฮาต้องการใช้นางไว้ต่อรองกับเฟยเย่ ยังไม่กล้าฆ่านางตอนนี้หรอก หยุนซีปลอมตัวเป็นคนใช้ด้วยทรงผมสุดคิ้ว ตามหาแม่สามีจนเจอแล้วเกลี้ยกล่อมให้หนีไปกับนาง แต่อี้ไทเฟยไม่ยอมไป พร้อมเปิดใจฝากฝังให้หยุนซีอยู่เคียงข้างเฟยเย่ หยุนซีน้ำตาไหลไม่รู้จะพูดยังไงว่าบอกเลิกเขาไปแล้ว จึงรับปากจะทำตามที่แม่สามีขอร้อง ไม่นานทหารมาพาตัวอี้ไทเฟยออกไปตามรับสั่งของฮ่องเต้ ที่วังของเฟยเย่ แม่นมกุ้ยวิ่งเข้ามาบอกด้วยความร้อนใจว่าทหารองครักษ์ถูกฆ่าตายหมด และอี้ไทเฟยถูกคนของฮ่องเต้ลักพาตัวไปแล้ว ขอจบ อี พี ที่ สามสิบแปด และ สามสิบเก้า เพียงเท่านี้ พบกับเรื่องราวความรักสาวใสกับองค์ชายสายซึนต่อในคลิปหน้า ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ แอดมินขอกำลังใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ